สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลังงานของราศีธนูดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ ราศีธนูนะ คนที่คุณถอยออกมา หมอจะแบ่งพลังงานเป็นสองครั้งนะคะ ครั้งแรกก็คือเป็นพลังงานตัวคุณ แล้วก็ครั้งที่สองเป็นพลังงานคนของคุณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม พลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้นะคะ เช่น ครั้งแรกถ้าเป็นของคุณก็อาจจะเป็นของเขา ครั้งที่สองเป็นของเขาอาจเป็นของคุณได้นะคะ ประจำเดือนเอ่อกันยายนนะคะเพื่อนๆ การอ่านพลังงานนะคะ บางครั้งมันอาจจะตรงกับเราได้ บางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้ใช่ของเรา เราอาจจะคิดว่าไม่ตรงหรือไม่แม่น เพราะว่ามันเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นพลังงานของเพื่อนๆชาวราศีธนูลัคนาธนูของคนอื่นๆก็ได้ด้วยเช่นกัน เอาละค่ะ คนที่คุณถอยออกมาเรามาดูซิ ตัวคุณมีพลังงานอย่างไร แล้วก็พลังงานของคุณ สิ่งที่เขามองมา แล้วก็ความรู้สึกของคุณตอนนี้ในพลังงานนะคะ พลังงานของคุณนะ Nine of Pentacles แล้วก็เขามองคุณอย่างไร Six of Wands Nine of Wands โอเค แล้วก็และ Ace of Cups ความรู้สึกของคุณตอนนี้ Five of Cups Nine of Cups แล้วก็ Empress นะ ราศีธนูลัคนาธนู หมอมองเห็นถึงนะคะ การเฝ้ารอโอกาส การคิดทบทวนนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือจะกระทำการรอคอยด้วยนะ ใจเย็น แล้วก็ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะทำอะไร ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะ action นะคะ ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะเปิดโอกาสนะคะ ตอนนี้คุณหยุดนิ่งในพื้นที่ safe zone ของคุณเอง มีความสุขกับ อาจจะเป็นมีความสุขกับการรอคอยผลประโยชน์ มีความสุขกับทรัพย์สินเงินทองของตัวเราเองที่มีอยู่ หรือเรามีความสุขกับ สิ่งที่เรารอคอยได้นะคะ เช่นเราอาจจะมี สิ่งที่เรานะคะใช้จ่ายใช้สอยการกินอยู่ดื่มกิน เราโฟกัสที่ตัวเรานะคะ อะไรสิ่งนี้นะคะ คือเรารอคอยโอกาส รอคอยผลประโยชน์ รอคอยเงิน หรือวางแผน หรือทบทวนความสัมพันธ์ หรือสิ่งที่เคยผ่านมาโดยที่เราอะยังไม่ได้ทำอะไร ถ้าเราจะลงมือทำอะไรในความสัมพันธ์ เราจะพินิจพิเคราะห์ อย่างเช่น ถ้าเราจะลงมือทำงานในความสัมพันธ์ ถ้าเกิดเราจะไม่สมหวัง เราก็จะไม่ทำเพื่อปกป้องนะคะ ทรัพยากรเวลาหรือพื้นที่ของเราเนี่ยให้มันอยู่กับตัวเราเองนะคะ หมอมองเห็นถึงสถานการณ์นั้น ทีนี้เรามาดูซิว่าตัวเขาอะ มองคุณอย่างไร คนคนนี้นะคะมองว่าคุณน่าจะมีกำแพงนะกลับไปเพื่อปกป้องความรู้สึกของตัวเองที่ไม่ให้เจ็บปวด หรือเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เพื่อไปหาสิ่งใหม่ที่คุณคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งต่อไปนะคะครั้งถัดไปเนี่ย จะมีความสมหวังมากกว่ากับความสัมพันธ์ที่อยู่กับเขานะคะในมุมมองที่เขามองมาตรงนี้นะมันเหมือนคุณนะคิดทบทวนนะหยุดนิ่งหยุดเฉยนะการแสดงออกพฤติกรรมบางอย่าง แต่ในความเป็นจริง ในความรู้สึกของคุณต่อความสัมพันธ์เนี้ย คุณบอกว่านะถึงแม้คุณนะนะเอ่อจะกลับมาเพื่อปกป้องความรู้สึกของตัวเองเพื่อสร้างขอบเขตนะคะว่า ถ้าคนคนนั้นนะเอ่อไม่ได้สนใจที่จะเลือกฉันเป็นคนที่วันข้างหน้าเราจะเป็นภรรยาเขานะอะไรสิ่งนี้ในความรู้สึกของคุณหรือฉันไม่ได้เป็นคนสำคัญของเธอ ตัวฉันเองนะจะยอมรับแล้วก็มีความสุขนะฉันจะป้องกันว่าถ้าเขาไม่เลือกฉันเป็นเบอร์หนึ่งเขาไม่มีพลังงานที่จะขยับความสัมพันธ์ที่จะชัดเจนฉันจะกลับมารักตัวเองแล้วก็หาหาคนใหม่นะหาคนใหม่แล้วฉันก็จะบอกตัวเองว่าทรัพยากรทั้งหมดที่ฉันมีอยู่เนี่ยนะฉันมั่นใจในตัวเองว่าฉันมีเสน่ห์ฉันมีสิทธิ์เลือกฉันมีทางเลือกฉันจะไม่จมอยู่กับ ใครบางคนคนคนนั้นที่ไม่ได้เห็นค่าของฉัน นะฉันจะมีความหวังอยู่เสมอนะว่าฉันเนี่ยมีดีมีเสน่ห์แล้วก็จะเปิดโอกาสให้ตัวเอง นะต่อเมื่อคนคนนั้นเห็นคุณค่าของฉันจริงๆนะหมอเห็นถึงพลังงานนี้ตรงหรือเปล่าธนูนะคะช่วยบอกหมอแจนด้วยนะ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนของคุณนะ พลังงานคนของคุณ เดือนกันยายนนะคนที่คุณถอยออกมา พลังงานของเขานะสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่คุณมองเขาแล้วก็ ความรู้สึกของเขาในความสัมพันธ์นี้เอาละค่ะมาดูกันเลย ไพ่ของเขานะคะ Two of Swords คุณมองเขาอย่างไร Knight of Cups Queen of Pentacles และ The Devil ความรู้สึกของเขาในความสัมพันธ์นี้ The World นะ Six of Pentacles และ Four of Wands ราศีธนูลัคนาธนูหมอไม่รู้นะว่าคุณอะ บางคนนะเอาเอาอย่างนี้ดีกว่า <coughs> บางคนบางพลังงานนะเดี๋ยวหมอขอดูใต้สำรับแป๊บหนึ่งโอเค นะคะ สามเหรียญ หมอมองเห็นถึงพลังงานของคนคนนี้นะคะ มีสองสิ่งสองอย่าง มีความสับสนลังเล มีคนสองคน มีเรื่องสองเรื่องนะคะ การปิดใจหรือการมองไม่เห็นโอกาสที่จะ ว่ามันจะไปได้ไหม เช่น ถ้าคนนี้นะคะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ คุยกับคุณ โทรหาคุณ แต่เขาอ่ะก็ไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจว่าคุณอ่ะยังอยากจะคุยกับเขาไหม นะ และก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี้ยมันจะ work ไหมนะ มันมีการซ่อนความกลัวอยู่ในใจของเขานะคะ ทีนี้สองสิ่งสองอย่างเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็น energy แบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวเลือกทางเลือกคนสองคน เช่น เขากำลังจะเลิกกับคนคนนี้ แต่เลิกยังไม่ขาด มีอะไรที่ต้องเกี่ยวข้อง ค่าใช้จ่ายเลี้ยงดู หรือลงทุนธุรกิจ เกี่ยวกับหุ้นส่วนชีวิตในสิ่งที่ผ่านมาซื้อบ้านซื้ออะไรด้วยกัน แต่กำลังจะเลิกกัน แต่ทีนี้ยังไม่ทันเลิก แล้วก็มาคุยมาคบกับคุณ เขาก็ไม่รู้ว่า เอ่อ จะพัฒนาความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อในอนาคตเลิกกับคนนี้จริงจังเพื่อไปเลือกคุณ มันจะดีต่อต่อตัวเขาไหม อะไรสิ่งเนี้ยหมอเห็นถึงพลังงานนี้ด้วย บางทีความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงไปถึงคุณเมื่อกี้นี้ ความสัมพันธ์ที่ทบทวนหรือความสัมพันธ์ที่รอคอยการขยับเติบโตในในอนาคต เพราะคนคนนี้อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างนะ คุณไปเจอคนที่อาจจะยังไม่ได้เด็ดขาดกับใครบางคน เช่น คนเก่าแฟนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าอะไรสิ่งนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ขาดหายไป หรืออาจจะเป็นความกลัวความกังวลที่จะแต่งงานใหม่ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับการที่ไม่ได้รู้สึกกับคุณนะ รู้สึกอยากเป็นแฟนอยากมีความโรแมนติก แต่ก็กลัวบางอย่าง มันเป็นข้อจำกัดนะคะ คุณต้องไปดูว่าคุณรู้ background เบื้องหลังของคนของคุณลึกแค่ไหน บางคนไม่ได้รู้นะคะ และบางทีสิ่งเนี้ย มันอาจจะไม่ได้ตรงกับ background เบื้องหลังคนของคุณทุกคน หมอบอกแล้วว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าคุณมองเขาอย่างไร พลังงานเขาสิ่งที่มองเห็นจากไพ่นะ คุณบอกว่าคนนี้มีเสน่ห์นะคะ แล้วตัวเขาอ่ะ มีแรงดึงดูด นะคะ มี sex appeal อ่ะนะคะ มีเสน่ห์แรงดึงดูด เขาอ่ะน่าจะมีเสน่ห์ที่พูดคุยหรือพูดจาเจรจาอ่อนหวาน หรือคำพูดมีเสน่ห์รูปร่างหน้าตา อาจจะทำให้เพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันนะมามาหลงรักมาหลงไหลได้ นะเขาชอบคนใจดีนะหรือเขาพูดดีนะ พูดดีเพื่อให้ได้อะไรบางอย่างนะแน่นอนแหละเวลาที่เราพูดหวานยกยอชมเชยใครหรือเข้าไปตีสนิทกับใครนะคนนี้จะพูดจะให้เขาได้ผลประโยชน์เพราะเมื่อกี้พลังงานของคุณมันขึ้นเจ็ดเหรียญเพราะคุณกำลังพิจารณาว่าคนนี้กำลังทำอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่เช่นสนใจคุณพูดดีกับคุณไม่เลิกกับคุณเพราะหนึ่งสองสามสี่ห้าคุณต้องรู้ต้องรู้ตรงหลักการตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูมั่งว่าในความรู้สึก นะคะในความรู้สึกว่า เวลาพลังงานเขาอะเชื่อมโยงกับคุณนะคะหรือสิ่งที่ไพ่บอกเนี่ยที่หมอกำลังจะอธิบายให้พวกคุณฟังนะคะ เขาบอกว่าตัวเขาอะนะคะเป็นคนที่โชคดีเขามองว่าเขาเป็นคนโชคดีนะมีความสุข นะ มีคนน่ะทุกคนน่ะเข้ามาช่วยเหลือหรือใจดีกับเขานะก็คือเอาง่ายๆแหละ แสดงว่าเขาต้องมั่นใจว่าเขาเป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์เวลาที่เขาคบกับเพศตรงข้ามหรือใครก็แล้วแต่เขามักจะได้รับความเอื้อ เอื้อเอ็นดูนะคะหรือ มันมีความรู้สึกว่า อยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลนะในความรู้สึกมันเป็นความสุขเช่นถ้าคุณเป็นคนนั้นที่ แสดงออกว่าช่วยเหลือใช่ไหมคะรู้สึกเนี่ยแสดงออกความรักความรู้สึกเมตตาเอื้ออาทรดูแล take care ให้เงินให้การสนับสนุนอันนี้คือ สิ่งที่คุณเป็นนะคะไพ่มันก็จะเสิร์ฟสิ่งนั้น และเขาบอกว่าเขาก็รู้สึกว่าคุณใจดีมากกับเขาในความรู้สึกเขารู้สึกมีความสุขเขารู้สึกว่าโชคดีหรือรู้สึกพิเศษตอนที่มีคุณอยู่รู้สึกมันมีความมั่นคงในอารมณ์ รู้สึกว่านะคะคุณหลงไหลเขานะเขาได้อะไรบางอย่างจากคุณทีนี้สิ่งนี้มันจะแปลถูกไหมต่อเมื่อคุณได้ทำอะไรบางอย่างในอดีตไปหรือเปล่าเห็นไหมคะคนนี้กำลังรู้สึกสิ่งนี้ อย่างเช่นถ้าเขาคบคุณอยู่ไปมาหาสู่คุณทำตามอารมณ์ความต้องการของเขาเช่นเขาอยากมีบ้านเขาอยากซื้อนู่นซื้อนี่คุณก็เสิร์ฟให้เขาหรือเปล่านะคะเขาบอกว่าเขาโชคดีที่เจอคุณมันเป็นความรู้สึกว่าเออมีความมั่นคงดี เขาก็เลยไม่อยากให้คุณหายไปหรือห่างไปใช่ไหมอันนี้มันจะเสิร์ฟพอดีกับสิ่งที่ไพ่อ่านคนของคุณนะตัวคุณเมื่อกี้นี้นะคะธนูนะ ทีนี้และสิ่งเนี้ยมันก็กำลังบอกว่า แต่ ถ้าผู้ชายคนนี้นะมีคนของตัวเองอยู่แต่ยังไม่ได้เลิก แสดงว่าเขายังไม่ได้เลิกแล้วเขาก็ยังอยากมีคุณในชีวิตไพ่มันตอบแบบนี้เลย นะคะคือแบบว่าเฮ้ยอันเนี้ยก็ยังเลิกไม่ได้เพราะเขามีประโยชน์ผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือต้องเกี่ยวข้องธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่การงานลูกบ้านหรือยังไม่แบ่งสมบัติเรื่องราวแบบนี้ได้หรือบางคนก็ทำเป็นเหมือนเลิกแต่ยังอยู่บ้านเดียวกันแล้วก็อาจจะบอกเราว่าไม่ได้มีเซ็กกับภรรยาแล้วแต่อาจจะมีก็ได้นะคะเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้นอนห้องเดียวกับเขาใช่หรือเปล่าอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังเพราะ Devil กับสี่ไม้เท้ามันเป็นสิ่งนี้อยู่แล้วไม่แปลอย่างอื่นไม่ได้นะคะฟังดูมันรู้สึกแย่นะเพื่อนๆแต่อันนี้หมอจะเล่าความจริงแต่บางทีเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดกับเราไหมหมอบอกแล้วว่ายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้คุณฟังและพิจารณาดีๆนะคะ เพราะพลังงานนี้มันเข้มข้นกว่าที่มันเข้ามาในความรู้สึกนึกคิดหรือในหัวของหมอแจงก็เลยจะเล่าให้พวกคุณฟัง เขาบอกว่าคุณน่ะใจดีเห็นไหมคะ อ่าให้บางสิ่งบางอย่าง คนนี้กำลังประเมินว่า เขาจะทิ้งคนนั้นมาเอาคุณหรือจะเอาไว้ทั้งสองคนมันก็จะเสิร์ฟไปที่ไพ่ Two of Swords ที่ขึ้นมาตะกี้เห็นไหมคะ แสดงว่าเขาไม่เลิกกับคนนั้นและจะคุยกับคุณด้วย บางคนคนคนนี้กำลังโปรยเสน่ห์นะทางโซเชียลออนไลน์เพื่อให้ได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างหมอหมอมั่นใจว่าน่าจะเป็นเงินเพราะหกเหรียญมันคือเงินนะคะ และอันนี้สามเหรียญนะการติดต่อสื่อสารที่มีสามบุคคลนั่นเห็นไหม และก็โซเชียลออนไลน์ได้ connection หรือร่วมงานเป็นบางโอกาสบางจังหวะเช่นเขาคุยกับคุณบางโอกาสบางจังหวะแต่เขาอยู่บ้านนู้นเป็นส่วนใหญ่หรือเขาอยู่กับเราหรือไปที่อื่นอะไรสิ่งเนี้ยมันเสิร์ฟแบบนั้นนะคะหมอก็เลยจะอธิบายหรือแปลไพ่แบบนี้ถ้าได้กลับมาเจอกัน บางอันไพ่มันจะบอกว่าถ้าเรื่องนี้จบแล้วนะคะ เขาอะอยากจะได้รับการอภัยเพราะ อยากเขาอะอยากได้รับสิ่งนั้นเขาไม่อยากให้คุณอะ ไม่สนใจเขาไม่หลงไหลเขาไม่ใจดีกับเขาเขาอยากได้รับสิ่งนั้นอีกเพราะมันเป็นสิ่งที่ดี มันเหมือนเจอคุณอะมันเหมือนเราได้รับพรวิเศษเอาง่ายๆมันแล้วเหมือนเรามีตู้ เอ ที เอ็ม ไว้อะคุณนึกออกใช่ปะ เหมือนเรามีบ้านไว้พักผ่อนอะเรามาตรงนี้ได้เขาไปตรงนั้นได้เขามีปัญหาเขาวิ่งไปหาคุณได้คุณก็เสิร์ฟใช่ไหมคะเขารู้สึกว่าโชคดีแต่ถ้าเรื่องราวดีๆเนี้ยที่คุณมอบให้เขามันต้องจบไปเนี่ยเขารู้สึกว่าไม่ดีไม่ มันไม่ดีอ่ะมันไม่ดีต่อใจเขาก็เลยกำลังคิดลังเลว่าจะทำยังไงเพื่อโทรหาคุณหรือยื้อคุณไว้เนี่ยคนนี้กำลังคิดจะยื้อคุณไว้ให้คุณสังเกตว่าสิ่งที่หมอพูดไปตรงหรือเปล่านะเห็นไหม มันมีความกลัวความกังวลคนคนนี้ไม่ได้ยอมรับหรือไม่ได้ยอมแพ้ไม่ได้อยากให้คุณทิ้งเขาไปเนี่ยห้าดาบหัวกลับเนี่ยนะคะสิบสิบถ้วยเนี่ย แปลว่านะคนนี้รู้แล้วว่าตัวเองอ่ะไม่สามารถสร้างความสุขหรือสร้างครอบครัวได้แล้วตัวเขา นะคะสมมติถ้าตัวเขามีครอบครัวแล้วคนคนนี้ก็ไม่อยากให้คุณหะก็ไม่อยากให้คุณเลิกกับเขานะเขาอยากจะดึงคุณไว้อะนะคะแบบคนไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองมีคนของตัวเองอยู่แต่อยากจะมีเรา อันนี้ฟังแล้วแปลไพ่แล้วรู้สึกเหมือนเรารู้สึกเหมือนเจ็บปวดอ่ะ มันมีที่คนที่เป็นแบบนี้นะคะ คือเราไม่อยากเสียใครไปอ่ะเมียหลวงเราก็เอาเมียน้อยเราก็เอา <laughs> นะฟังแล้วรู้สึกเหมือนมันมีคนที่เป็นแบบนี้จริงๆ นะมันเหมือนว่าเอ่อ ยังไม่เลิกขาดแต่ก็อยากจะมีคนใหม่ standby ไว้รอแต่คนใหม่ คบนานและอาจจะยังพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้เราก็ไม่รู้ว่าทำไมเราพัฒนาความสัมพันธ์กับมันไม่ได้สักทีไหนไหมมันมันก็บอกว่าเรา มันก็บอกมันโสดหรือมันเลิกแล้วเป็นเพราะค้างคาไงคะยังค้างคา ถ้าในจังหวะชีวิตเราไปเจอใครบางคนที่มันค้างคาหรือ ไม่สามารถไปกับเราได้อะนะคุณต้องพิจารณาแล้วแหละเพราะคนนี้สองดาบขึ้นนะคะ กำลังสองจิตสองใจ แล้วคนนี้ก็คิดด้วยนะเหมือนจะพูดเหมือนว่าคนเห็นแก่ตัวก็ได้นะว่าคิดว่าใครอ่ะจะให้อะไรกับเขามากหรือคนนี้รวยมากกว่ากันหรือเปย์มากกว่ากันอ่ะ มันมีมันมีคนที่เป็นแบบนี้ที่คิดแบบนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆผู้ชายที่คิดแบบนี้อันนี้หมอพูดเลยจะจง สมมติผู้ชายบางคนที่มารู้จักเราเรามีวัยระดับหนึ่งแล้วอายุเริ่มสี่สิบอัพแล้วเรากลับมาเป็นม่ายแล้วคนนี้มาเกี่ยวข้องกับเราเพราะอะไรให้เราพิจารณาดูว่า หมออ่านไพ่ไปเนี่ยมันใช้เหตุผลประกอบนะคะเราอย่าเพิ่งจะใช้อารมณ์ความรู้สึกหรือความหวานความโรแมนติกที่คนคนนี้มีให้เราหรือมีต่อเราเพราะอะไรนะคะเขามาเอาอะไรจากเราแล้วเขาให้อะไรเราอันนี้สิ่งนี้มันจะปกปิดหรือปิดบังปิดบังซ่อนเร้นไม่ได้ในความเป็นจริงนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะนะคนที่คุณถอยออกมาราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับ พฤติกรรมคนราศีอะไรบ้างนะคะช่วงนี้นะจ๊ะ ราศีมังกรราศีมีนนะราศีเมษบางคนและบางคนเป็นชาวต่างชาตินะที่ ก็คุยคุยมามาหายหายอ่ะนะคะเราไม่รู้อะไรเขามากนะเขาก็นิ่งหรืออาจจะยังไม่ได้มาเจอเราเป็นไปได้แต่เวลาเหงาก็คุยกับเราแต่เขาน่าจะมีคนของเขาแล้วล่ะนะคะถ้าไพ่มันเสิร์ฟสิ่งนั้นว่าไม่เคยเจอกันเลยคุยทางโซเชียลออนไลน์อันนี้พลังงานก็ระวังแล้วก็บางทีนะคะอันนี้หมอเตือนอีกครั้งหนึ่งก็คือ ระวังเจอสแกมเมอร์หลอกให้รักหลอกให้หลงนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนเรามีความบอบบางหรืออ่อนไหวง่ายทางด้านอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมคะไม่มีแฟนมานานแล้วเราสูงวัยแล้วและเขาก็หลอกให้เราลงทุนหรือบอกว่าอันตรายสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือใดๆอะไรก็แล้วแต่ก็ลองพิจารณาดูนะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะเพื่อนๆส่วนใครที่คิดว่า ตรงหรือไม่ตรงก็คอมเมนต์บอกได้บางส่วนเราอาจจะฟังแล้วเราอาจจะงงใช่ค่ะเพราะว่าหน้าต่างบานนั้นมันไม่ใช่ของเราเราไม่สามารถเปิดหรือฟังข้อความนั้นเข้าใจแต่ทีนี้ในบางส่วนถ้าเราฟังแล้วมันสะท้อนกับเราใช่ไหมคะแปลว่าส่วนนั้นอะมันเปิดแล้วเราเจอแล้วเราผ่านเราเข้าใจแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันตรงกับเราหรือแม่น และทีนี้ถ้าเราอยากรู้อนาคตหรือว่าคนคนนี้ ในความเป็นจริง background เบื้องหลังเขาอะเราไม่รู้อะไรเลยเราอยากรู้เราต้องดูดวงส่วนตัวอันนี้หมอบอกแล้วเพราะมันจะเจาะจงใช่ไหมคะเพราะบางส่วนเนี่ย สมมติคนมาฟัง สามพัน คนมันจะไม่สามารถตรงกับทั้ง สามพัน คนได้มันเกิดขึ้นได้แน่นอนเพราะมันเป็นการถัวเฉลี่ยพลังงานแล้วอ่านตามหน้าไพ่แต่ถ้าคุณรู้สึกสะดุ้งในใจว่าเอ้ยทำไมมันอ่านตรงกับเราตลอดเลยวะเราอยากรู้เรื่องของเราอันนั้นคือเราต้องจ่ายเงินค่าครูเพื่อดูดวงส่วนตัวคุณอนุญาตให้หมอเปิดดวงของคุณทีนี้สิ่งนั้นที่กำลังจะเกิดในอนาคตมันเป็นของคุณคนเดียวถูกไหมคะเราก็จะเปิดอนาคต ส่วนเวลาที่เราทายแบบนี้ส่วนใหญ่อะมันจะต้องเกิดเป็นสิ่งที่เราเคยเจอหรือเป็นแล้วหรือกำลังเกิดอยู่ถูกไหมคะในตัวเราในความรู้สึกของเราไม่อย่างนั้นเราจะไม่ทราบหรอกค่ะว่าเออมันแม่นหรือไม่แม่นถูกไหมคะ เอาละค่ะถ้าใครจะดูดวงส่วนตัวมันมีหมายเลขบัญชีมีราคาโอนยอด ก็กดที่ลิงก์ไลน์แล้วก็ส่งสลิปนะคะแนะนำให้ดูแบบพูดคุยเก้าร้อยเก้าสิบบาทสามสิบนาทีนะคะเราจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นคำตอบที่ชัดเจนของเราเอง เวลาฟังแบบนี้นะคะทุกคลิปของหมอแจนนะยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวมันไม่ตรงอ่ะมันเกิดได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและเราอ่ะ ไม่ต้องคอมเมนต์เพื่อจับผิดนะคนที่คุณคิดว่าอยากจะฟังเรื่องของเขาหรือช่องของเขานะให้เราพิจารณาว่าเราเข้ามาฟังอ่ะเราได้อะไรออกไปแค่นั้นเพื่อประโยชน์ของตัวเอง อย่าเฝ้าจับผิดสิ่งเล็กสิ่งน้อยนู่นนี่นั่นเพราะในชีวิตคนเราอ่ะ no, nobody perfect ไม่มีใครสมบูรณ์แบบและหมอไม่ได้ทำคลิปแบบจะต้องมานั่งตัดต่อสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อให้มัน perfect แล้วก็มันดู smooth มันดูสวยงามสวยหรูให้คนฟังฟังนะคะหมอไม่ทำสิ่งนั้นมันเสียเวลาและยอดวิวเราก็ไม่ได้สูงมากเทียบเท่ากับเวลาที่เราลงทุนหรือเสียไปนะคะเราจะพูดรวดเดียวเลยแล้วเราไม่มีการฟังอะไรซ้ำและเราก็จะรันเลยนะคะสมาชิกช่องที่สนับสนุนหกสิบห้าบาทหรือสองร้อยบาทขอบพระคุณมากๆอันนี้คือสิทธิพิเศษ เวลาที่หมออัพคลิปคุณก็จะได้ชมคลิปก่อนใครถูกไหมคะอันนี้เราให้สิทธิพิเศษฟังไปก่อน และเวลาที่ใครไม่ไม่สะดวกหมอแจงก็ไม่ว่าอะไรนะคะแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้เวลาเราเปิดสาธารณะคุณก็มาฟังคลิปได้นะคะขอบคุณมากๆส่วนดูดวงส่วนตัวอันนั้นเจาะจงคุณก็จ่ายเงินค่าครูนะคะหมอจะไม่เคย add ไลน์ไปหาใครก่อนนะคะเพราะว่าคุณต้องโอนยอดมาก่อนและบางคนถ้าทักมาแล้วหรือไม่โอนยอดหรืออะไรหมอจะไม่ได้สนใจนะคะเพราะหมอจะดูว่าเงินมันเข้าบัญชีมาหรือยังหมอก็จะอ่านไลน์เข้าใจตรงกันกฎกติการาคามีบอกนะคะ เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูลัคนาธนูอยู่ตรงนี้นะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยว่าในส่วนของคุณน่ะเออตรงไหมในความรู้สึกของคุณ หรือคุณกำลังคิดพิจารณาในสิ่งที่หมอพูดไปอ่ะมันเป็นเหตุผลนะทางหลักการวิชาการเชื่อถือได้ไหมสิ่งมุมมองที่คุณมองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณเองนะคะก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพ ไม่กระแนะกระแหนไม่จิกขัดใครนะคะ ไม่จิกกัดหมอแจนนะคะ ถ้าเราอยากจะจิกกัดเรารู้สึกไม่ชอบใจเราก็แค่ออกจากคลิปไปนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ